เดือนกันยายนค่ะราศีไหนจะมีเรื่องดีกันบ้างเอาเรื่องนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องเฮงเลยนะคะเรื่องงานเรื่องเงินราศีไหนจะดวงดี
อืม
นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคือเป็นราศีที่เรียกว่าเงินก็ดีขึ้น
งานล่ะคะ
อืม
งานก็ดีขึ้น
ฮะ
นะฮะและเป็นราศีที่จริงๆผมก็เตือนมาอยู่สักพักนะครั้งที่แล้วเราก็เตือนว่ามีปัญหามีเรื่องไม่ดีแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาของคุณแล้วครับก็
ค่ะ
อ๋อเหรอ
คือ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะครับถือว่าเป็นราศีที่ดาวประจำตัวเนี่ยจะแข็งแรงมากราศีงูพิษ
นางโชคดีนะ
ไม่ใช่ แมงปองแมงปองจำโลโก้ผิดราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่มีพลังมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวประจำตัวมันอ่อนกำลังนะครับ
เออ
ตอนนี้
อืม
ดาวประจำตัวของราศีพิจิกคือดาวอังคาร
อืม
นะครับเทพเจ้าแห่งสงคราม
หนูจะต้องไปฟาดฟันกับชะนีอีกใช่ไหมเนี่ย
ไปยังฟาดฟัน
ไม่มีสิ
พวกทั้งหลายเนี่ยก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้วตอนนี้
อ๋อ
อ๋อปลอดภัยปลอดภัย
เราจะมีฤทธิ์มากยิ่งขึ้นโอ้โห
เหรอพี่
ไม่ได้หมายความว่ามีฤทธิ์ให้ไปฟาดฟันกับใครนะคะเมียตลาดหมายถึงว่านั่งเป็นนางพญานิ่งๆหยิบ
อ่า
นี่ต้องให้เมียฝรั่งสอนตลอดเลย
ชิ้นปลามัน
ใช้สายตาอย่างเดียว
นี่ แต่ว่าเดือนนี้ต้องยกให้เขาคือหนึ่ง ดวงถ้าคนที่ยังไม่มีครอบครัวนะก็บอกว่าดาวพวกนี้ก็ทำให้มีเสน่ห์มากยิ่ง
ค่ะ
โอ้
ขึ้น
ราศีไหนต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายจะโดนหลอกให้เสียเงินเสียทรัพย์บ้าง
คือราศีนี้อย่าเพิ่งน้อยใจกันนะเพราะว่าเป็นราศีที่เตือนอยู่บ่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ดวงดาวแรงจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับก็ต้องฝากไว้โดยเฉพาะหลังจากสักกลางๆเดือนไปแล้วนะครับราศีตุลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นราศีที่ มีดวงดาวอันหนึ่งนะครับเอาโรคภัยไข้เจ็บก่อนนะครับมันเสียตังค์กับการเจ็บป่วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับโรคที่เตือนราศีตุลมากที่สุดเนี่ยก็คือโรคที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับดวงดาวเรื่องกล้ามเนื้อกระดูกดังนั้นใครที่เกิดราศีนี้เนี่ย
อืม
ให้ระมัดระวังเวลาไปออกกำลังเล่นกีฬาก็แล้วกันอันที่สองคือราศีตุลเนี่ยในเดือนกันยาเป็นเดือนที่มีความเครียดสูงมาก
อืม อืม
ยกเว้นอย่างเดียวคือว่าได้เดินทาง นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีนี้ถ้าคุณวางแผนมาอยู่แล้วว่าโอ๊ยพอดีเลยเดือนนี้จะเดินทางไปเที่ยวไปทำงานไปอะไรแบบนี้เนี่ยเรื่องเครียดๆหนักๆก็จะเบาลง
มัน
เรื่องสำคัญก็คือเรื่องความรักเรื่องครอบครัวนั่นเอง
อ่า
คนโสดจะมีคู่ไหมแล้วคนมีคู่เนี่ยจะมีเรื่องอะไรดีๆบ้าง หรือว่ามีมือที่สามไหมคะอาจารย์
โอ้
เออโอ้
ราศีที่จะมีโชคเรื่องความรัก
อืม
มากที่สุดนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นข่าวดีนะครับมี2ราศี
ค่ะ
นะครับหนึ่งก็คือราศีกุมเป็นราศีที่เราพูดถึงน้อยมากนะครับกับอีกหนึ่งราศีคือราศีสิงห์นะ
อ๋อ
โอ
ฮะ
้
ใคร
หนูกับพี่เอ๋นี่แหละ
ฮะ ฮะ
สิงห์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาเราเตือนว่าเป็นราศีที่มีปัญหาเรื่องความรัก
ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมไปมาอยู่ดี
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
อ๋
อ๋
จริง
อหมดเคราะห์หมด
อ
เดือนนี้จะดีขึ้นแล้วบอกไว้เลยว่าคนที่เกิดราศีนี้ถ้าชอบแบบของ
โศก
import
ของนอก
ดวงมีโอกาสเข้ามา
โอ้
อุ้ย พูดเหมือนตาเห็นเลยอ่ะ
อะไร
เห็นอะไร
อะไรอะวุ้นอะไร
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้หมายถึงอะไรหมายถึง
วุ้น
สามีเขากำลังจะกลับจากต่างประเท
ของสั่ง อ๋อ
ศ
อันนั้นก็ได้
ไม่ใช่สั่งรถ
ได้ของ
import มาไม่ใช่ใช่ไหม
สั่งรถนิดหน่อย
เอ๊ะเห็นไหม
คนเป็นโสดก็จะได้คู่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีผัวเพิ่ม
ไม่ดีมากพี่
พอปะ
จะรักกันมากขึ้นจะรักกันมากขึ้น
นะคนเดียวพอ ไม่ดีเหรอก็ดีแล้วนี่ใช่ไหม
จะเป็นความรักความเข้าใจที่ดีนะครับ
แล้วรักความรักไม่ดีล่ะคะความรักแย่
รักกันมากขึ้น
จริงๆเนี่ยเพราะว่าในช่วงก่อนเดือนกันยาเนี่ยเป็นช่วงที่เราเตือนราศีสิงห์เยอะ
ๆอ่า
ว่าเป็นราศีที่แบบมีปัญหากันนะครับทะเลาะกันบ้างนะครับหรือว่าบางคนห่างไกลกันอะไรแบบนี้
ไม่เข้าใจกัน อือฮะ
นะครับพอเข้าสู่กันยาปุ๊บเนี่ยดวงดาวมันกลับมาดีเหมือนเดิม
อืม
คู่ที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยก็คือจะกลับมาดีขึ้น
อืม
มีเวลาให้กันมากขึ้น
อืม
นะครับนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงเดือนเขาเรียกว่าฮันนีมูนของราศีนี้
โอ
จัดไป
ก็แล้วกัน
จัดไปแล้วราศีที่จะแย่ๆเลยที่ไม่
้
รักแย่ใช่ไหมรักแย่
ดีเลย ใช่
ก็ฝากเตือนราศีกันนิดนึงก็แล้วกันนะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่จริงๆความสัมพันธ์ในดวงเนี่ยดวงดาวความรักไม่ได้แย่แต่ว่าดวงเรื่องอื่นเนี่ยมันเข้ามาแทนที่นะครับนั่นก็คือในเรื่องของการทำงานคนราศีที่อาจจะชีวิตแบบวุ่นวายในเรื่องงานมากจนไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่นะครับนั้น
อืม อืม อืม
ใครที่มีแฟนเกิดราศีกันเนี่ยก็หรือว่าตัวเองเกิดราศีกันอยู่เนี่ยการแบ่งเวลาคงเป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
มากๆในช่วงเดือนกันยานี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือระวัง
ครบนะครบไหมครบไหมการงานการเงินความรักส่วนราศีไหนที่ไม่ได้โดนทายทักก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะคะทุกเดือนเราก็จะมีอัปเดตให้อย่างนี้วันนี้ขอบคุณอาจารย์ช้างค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ยังไปแล้วเหรอยัง
อ๋อยังใช่ไหม
ยัง
ก็นึกว่ารีบมาไวไปไว
ค่ะ
วันมงคลยังไม่ได้พูด
อ้าว
วันมงคลยังไม่ได้พูด
วันมงคลคือ
นะครับก็คุณผู้ชมก็ถามกันมาเยอะมากวันดีๆเนี่ยมีบ้างไหมนะอาจารย์ช้างมาไม่เคยบอกเลยก็แนะนำแล้วกันนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ อ่ะเลิกงามยามดี
ค่ะ
มีอยู่3วันในเดือนนี้นะครับ
คือ
วันที่
วันแรกก็คือวันที่7กันยายน
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็นวันที่ฤกษ์ดีนะครับสำหรับในเรื่องของเขาเรียกว่ากิจกรรมการเดินทาง
ค่ะ
นะครับเปิดกิจการร้านค้าของสวยงามนะฮะก็ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งครับออกรถก็ยังพอได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอีกหนึ่งวันก็คือวันที่19กันยา
ค่ะ
นะครับ19กันยานี้ภาษาดวงเขาเรียกว่าเป็นราชาฤกษ์เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
อืม
ดีมาก
ดี
อืม
นะอ๋อ
มากนะครับทำบุญขึ้นบ้านใหม่ฤกษ์ที่เลือกให้เนี่ยเป็นฤกษ์ที่แบบดีทั้งไทยและจีนเลย
ราชาฤกษ์
อ๋อ
วันที่19นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ฤกษ์ดีมาก
ค่ะ
นะครับส่วนวันที่21อีกหนึ่งวันนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ฤกษ์ดีเหมาะสำหรับในเรื่องของการเจรจาติดต่อธุรกิจขอความช่วยเหลือ
โอเค3 วันนี้จำไว้ดีๆนะคะ
นะครับ 7 19แล้วก็
21
21
กันย
21
21 นะคะ
า
อ่ะเรื่องดีๆเรื่องดวงจบไปแล้วค่ะแต่ช่วงหน้านะคะจะมีเรื่องเกี่ยวกับประเพณีการไหว้พระจันทร์แล้วจะทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์ด้วย
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มา